ไตวายเรื้อรังพูดง่ายพอกินบอกผลเลือดดีบางทีอาจจะไม่ต้องฟอกเข้าใจไหม
ชื่อโคค่ะ อายุ85
ความดันอ่ะเขาเป็นมา30 ปีได้แล้วเบาหวานนี่สัก10
อ๋อ
ปีได้ค่ะ
อ๋อ
ไตวายเรื้อรังพูดง่าย รักษามาเรื่อยๆพอช่วง โควิด
อ๋อ
เดือนสิงหาตุล
ครับ
แม่เป็นโควิด
เยอะเลย
สุดเลย หลังจากหายจากโควิดแล้วก็ไปหาหมอ
ครับ
หมอโรคไตนะคะ
อืม
ก็บอกหมออย่างนี้แหละว่า แม่แย่ ไม่ค่อยดีเลยกินอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยหมอก็บอกว่าเนี่ยหมอแม่ตรวจเลือดแล้วแม่ขาดสารอาหาร
อืม
ทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงเพราะว่าแม่กินไม่ได้เลยกลับมาบอกน้องเขาเป็นพยาบาลนะคะเขาก็ดูเขาบอกว่าจะปล่อยให้แม่ฟอกไตไม่ได้
อืม
แม่ก็บอกจะไม่ฟอกน้องบอกไม่ได้ ถ้าถึงขั้นฟอกต้องฟอกเขาก็เจอตัวนี้ขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูไตเอามาให้แม่กินตั้งแต่
ก็ต้องฟอก
ตุลาเริ่มกินมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยตอนแรกก็ทดลองเหมือนทดลอง10 วันแหละน้องก็เอาสั่งมาอีกสั่งมาจนช่วงปีใหม่ก็สั่งมาเป็นลังเลย
รับดี
เราดูไม่เป็นหรอกใช่ไหมถึงเจาะเลือดเราก็ดูไม่เป็น
ก็ต้องถ่ายไปส่งให้น้อง
ให้ ส่งไปให้น้องดูน้องก็บอกเออดีค่าดีขึ้นน้องก็เลยพูดง่ายเชื่อสั่งมาให้น้องแม่กิน
วันละ
ตอนเช้ากินสีซองเขียว
ครับ
พอตอนกลางวันก็บ่ายสองก็จะกินซองสีเหลือง
สีเหลืองครับ
แล้วตอนช่วง6 โมงก็จะกินสีเขียวเขาเชื่อว่าแม่ฟื้นได้เร็วแล้วก็เขาดูแบบดูผลเลือดแล้วเขาก็ดูวิจัยก็คุยกับหมอไปตลอดเขาจะถามหมอตลอด
ครับ
พอ
หมอบอกว่าเออ
ไปโรงพยาบาลกลับมาก็
เนี่ยไปโรงพยาบาลยังเอาไปให้หมอดูนะดูเลยหมอ แม่กินไอ้เนี่ยกินได้ไหมถามหมอนะกินได้ไหมหมอบอกว่ากินได้เพราะถือว่า
ครับ
ต้องประคองไปเหมือนฟื้นฟูไตไปเพราะหมอบอกอะบางทีอาจจะไม่ต้องฟอกเข้าใจไหมเพราะหมอเขาดูผลเลือดนะหมอก็จะถามหมอ
ไตแย่
เป็นยังไงบ้างคะหมอหมอผลเลือดดีหมอบอกงี้นะเออแต่เราก็ไม่รู้นะว่าคืออะไรนะ
พอดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดียังไง
หมอก็บอกผลเลือดดีระบบขับถ่ายดีเขาเป็นคนด้วยสมัยก่อนนะ3-4 วันถึงจะถ่ายถ้ากินไอ้นี้ไปนะกินถ่ายดี
<laughs> ครับ
น้องเขาจะต้องแบบทฤษฎีเขานะถ้างานนี้แล้วก็เขาเชื่อค่ะ
ทานง่าย อร่อยเปรี้ยวๆหวานๆจ้ะ
สั่งซื้อหรือปรึกษาโปรบีทักโปรบีเลยนะคะ สแกน QR code เป็นไลน์ของโปรบีค่ะ